สตงถล่มนะคะท่านผู้ชมวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งเขาออกมาเรียกร้องนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกเมินและพวกเขาก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบเหมือนกันนั่นก็คือผู้ค้าในบริเวณใกล้เคียงค่ะตรงนี้นะคะคือซอยตลาดเซเว่นเดย์จตุจักรค่ะอยู่ติดกับอาคารจอดรถของตึกสตงเขาบอกว่าแต่เดิมเนี่ยตรงนี้มันเป็นแหล่งค้าขายแต่พอมีเหตุการณ์อาคารสตงถล่มซอยนี้ก็เหมือนกับถูกปิดนะคะมีศูนย์พักพิงเจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจทหารและศูนย์พักพิงของญาติผู้ประสบภัยมาอยู่ตรงนี้ บางคนนี่ไปร้องคุณกันจอมพลังเลยนะคะ วันนี้นักข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปลองคุยกับผู้ประกอบการดูเขาบอกจริงๆเขาก็เห็นใจ เห็นใจแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนที่มาช่วยมาด้วยใจแต่เขาเองก็ได้รับผลกระทบอ่ะเขาบอกแต่เดิมเนี่ยเคยขายของได้เดือนหลายหมื่นแต่ตอนนี้ขายของไม่ได้เลยวันนี้มันวันที่สิบเก้าแล้วอะค่ะหลังเกิดเหตุอะเขาบอกเท่ากับเดือนนี้เขาจะขายไม่ได้ทั้งเดือนเลยหรือเปล่าแล้วใครจะมาเยียวยาเขา
กระทบค่ะค้าขายไม่ได้เลยปิดถนน
อืม
และร้านแม่ก็ปิดไปด้วยและร้านข้างนอกก็กู้ภัยก็พักพิงร้านร้านโชว์เฟอร์นิเจอร์ทำมากินไม่ได้เลย
อืม
เราจะได้รายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะแล้วตอนนี้มันหายไปประมาณเท่าไหร่
ต่อเดือนก็ประมาณสี่ห้าหมื่นนะคะ
อืม
อืม
มันหายไปเยอะไหมคะ
หมดไปเลยก็เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานแบบลูกค้าจะมาสั่งเฟอร์นิเจอร์ยี่สิบชุดเนี้ยเขาก็เข้ามาสั่งเราไม่ได้ลูกค้าก็เลยไปเลย
หมดไปเลย อยาก
ก็เสียรายได้เราไปแล้ว
อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เหมือนเหมือนช่วยเหลือหรือว่าทำยังไงกับกับกลุ่มพวกเราเองที่ผู้ประกอบการ
ยังไงเยียวยา
ก็เยียก็เยียก็เยียวยากับพวกประกอบการเนี่ยค่ะเพราะในซอยนี้ก็เยอะหลายเจ้าอะค่ะ
อืม
คือคุณไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจเขาดีแล้วมันเกิดเหตุการณ์ข้างหลังบ้านแม่นี่เลย
อืม
นั่นน่ะข้างหลังบ้านนี่เลยกองเบ้อเลยกองพอเท่าภูเขาเลยค่ะเราก็ต้องทำใจนิดนึงแต่ทีนี้ว่าการเป็นอยู่ของเราต้องใช้จ่ายอ่ะ ปิดนานขนาดนี้ก็มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
อืม
เขายังไม่มีกำหนดมาให้เรา
ล่ะ ยังไม่กำหนดให้เราว่าปิดปิดนานเท่าไหร่
วันแรกปุ๊บตึกถล่มอันนั้นโกลาหลปุ๊บปิดร้านยอมปิดมาสองสามวัน อ่าวันที่สี่มาเปิดทำไมมีใครมา มาอยู่บนพื้นที่เรามามานอนมาอะไรมามาเก็บของอะไรอะไรกันแล้วแต่แล้วก็พูดดีๆกับเขากลับกลายเป็นว่าคนมองเราว่าหาว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวมันใช่เหรอมีแต่รายจ่าย
ยังเปิด มีแต่รายจ่าย
ขาดทุนทุกทุกวันเลยมายี่สิบวันแล้ว
รายจ่ายตอนนี้เยอะไหม
จาก จากไม่มีหนี้ก็เป็นหนี้ได้อะ
อยากให้เขาตั้งกรอบหรือกำหนดไหมครับว่าจะจะเสร็จตอนไหนหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย
ท่านผู้ชมวันนี้มีการปรับแผนการค้นหาผู้ประสบภัยนะคะเพราะว่าแต่เดิมใช้เครื่องจักรหนักเข้าไปเนี่ยทำได้แค่ทุบปูนทุบคอนกรีตแต่มันติดเหล็กเส้นที่ถักกันเป็นแพก็เลยมีการปรับเอาทีมเข้าไปตัดเหล็กนะคะจะเข้าไปวันละสองรอบก็ด้วยอุปสรรคตรงนี้แหละค่ะทำให้ตั้งแต่เมื่อวานยอดผู้เสียชีวิตยังนิ่งอยู่ที่สี่สิบสี่คนสูญหายห้าสิบคนค่ะ
ครับปิดท้ายเบรกนี้คุณผู้ชม